ออสติน อายุสองขวบจะท่องกอไก่คนละคู่ให้ฟังนะครับ เอ้ากอไก่ ต่อเลยลูก ไปสิ
ไข่
เอาต่อไป
ไข่ ขวดควาย
คอควายแล้วคออะไร
บุญ
ต่อที่ลูก
คัง
เอาอีก
ตัง จิงตัง โต
งวนโง
เต
ชาชดา
ยา ดอก หัน โต เข้า
นอน
เง
อ่า อ่า
ดาวดู หนูไม้ บางพึ่งบางพระ
มัวละมัวละเร็วเร็วพอพึ่งแล้วไปไหนอะพอพึ่งอะ
เด
เอาไม่จบเลยอะ
เด
พอพึ่งแล้วอะไร พอพึ่งแล้วอะไรลูกต่อต่อต่อ
พอพานฟอฟันเร็ว
วันเช้ามา ไป เหม็นกาดีเดือหิ ตัวอังกู ตะตู
ได้แค่เนี้ย